หนึ่งล้านครับ
เอาถึงแล้ว
ไปแล้วสามครับ
เอ็มดีล้านห้าหมื่นครับ
ล้านห้าหมื่นบาท
กูดู
ล้านหนึ่งแสนครับ
เอ็มดีเป็นใหญ่แล้ว
ล้านหนึ่งแสนครับผม
ล้านสองครับจบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างนี้
แสน
ตอนเช้าตอนเช้า
ครับ
บิซี่ล้านสาม
บิซี่ล้านสาม
เฮ้ยโอ้ยมาจากไหนอ่ะ
ขออนุญาตครับอันนี้แก๊งหรือครอบครัวครับผมขออนุญาตครับ
ครับ
ครอบครัวมามืดมามืด
พร้อมจะดันที่
ผมอยากได้สักชิ้นไงจะได้ไม่เป็นน้อยหน้าไง แต่เงินแม่งแก๊งมันไม่มีแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ย
โอ้
เครียดเลยผมผมเครียดมากตอนนี้
บอกเลยว่า
เพจได้นะ
มือปืนครับใครที่ได้ไปนะใครที่เล่นปืนอย่างเก่งนะครับผมบอกเลยกระบอกนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมเพราะว่าสถานะมัน
ตั้ม พี่คิมครับพี่คิมกับตั้มผมขอคุยหน่อยครับ
แค่ damage ปืนธรรมดาก็ยิงมาสิบห้า damage แล้วครับยังไม่พอครับ
มี เออมีมีให้ยืมได้เท่าไหร่อะครับพี่คิมพอผมขอจะยืมหน่อยได้ไหม
เรื่อยๆผม
กับตั้ม จะจะเอารถจะเอารถ
เสริมเสริมเสริม
ได้ไหม
ก็คือ damage สิบห้าติดพิษ
ตอนนี้
เหมือน
ผมจะปล่อยกู้
ติดสาม stack เหมือนกันนะครับ
ปล่อยกู้ดอกเท่าไหร่ครับ
เลยใบอีกห้าวิ
สิบห้าครับ
เราสามารถที่จะโฟกัสยิงตัวเขาไฟ
สิบห้าครับ
ที่แม่ง
สิบห้าสิบห้าคืออะไรครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่สำคัญที่สุดก็คือ
สักสิบได้ไหมครับพี่สักสิบได้ไหม
ใครที่มันวิ่งหนี
สิบห้าครับผมเพราะเมื่อกี้เค
ยิงจน จะ
โอ ดีก็
ยิงซ้ำเข้าไปเรื่อยๆหรือด้วยความที่มี damage ผมว่าด้วยความ
ใช่ครับพี่มีเกมครับ
ยัดรัวๆมีโอกาสตาย
ตอนเนี้ยครับตอนนี้เหลืออยู่ร้อยหกสิบ M ครับ
ทีนี้คุณสมบัติที่ผมชอบที่สุด
โอเคครับพี่คอมครับ
แม่งยิงไกลกว่าบวกห้าพัน
โหมึงเอาแพงนะอีเสียคิมเนี่ย
ไกลมากๆเลยนะคือน้องๆ sniper เลยนะจริงๆอันนี้คือทุกคนรู้อยู่แล้วแม่งมากบวกห้าพันแม่งก็โคตรไกลแล้วอะเจอกระบอกดีเข้าไปอีกแถมในจังหวะที่ถือปืนอยู่เขาวิ่งเร็วขึ้นอีก หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับแม่งแม่งค่อนข้างที่จะพิ้วเลยนะเพราะนั้นกระบอกนี้เป็น โอ ซี แล้วก็สามารถ
หวยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันแพงไป
จริง
โอเคครับ
ยิงรัวไหมครับยิงรัวไหมครับ
อ๋อเราก็เห็นอยู่มันเหมือน เอ็ม เค ทู ทุกอย่างเลย เอ็ม เค ทู Plus Pro Max อะไรนั่นน่ะที่พวกท่าน
อันนั้น iPhone ครับพี่
โอเคครับโอเคครับ
Pro Max
โอเคงั้นเราเริ่มดีกว่าครับผมตื่นเต้นจังเลยกับกระบอกเนี้ย
เทียบเทียบง่ายๆว่ายิงตั้งแต่หน้าโฮมโปรไปอยู่โรงสีข้าวของพี่เปาเลยครับผมถึงแน่นอนครับบอกเลยกระบอกนี้ไม่มีเสียไม่มีพลาดอ่ะระดับพร้อมแล้วแล้วก็ปืนกระบอกนี้จะตกเป็นของใครโซเชียลนี่ภายนอกนี่ดูรวมกันต่ำกว่าหนึ่งหมื่นคนบอกเลยว่าจะต้องจับตามองคุณแน่นอน
พี่โยชิสี่พันครับพี่โยชิสี่พัน
มีมีกระบอกนี้
เดี๋ยวต้อง
มีกระบอกเดียวในซาซาซาเอาเคยครับพี่โยชิเปิดมาสี่พันแล้วผม
หนึ่งแสนค่ะ
ฮะอะไรนะ
หนึ่งแสนจากใคร
ไวอย่างไวไพรเวทแสนห้าไพรเวทแสนห้า
แสนห้าแสนห้าพันใช่ไหมฮะ
ที่ที่เราคุยกัน
ห้าหมื่นโอ้โห
แสนห้าหมื่น
สองแสนบิสซี่สองแสนครับ
ห้า
มีสองแสนสองแสนครับบิสซี่
เปาสามแสนครับ
พี่เปามาแล้วครับ
เอาแล้วพลิกประวัติแผ่นดินเลยครับ
สามครับดาโค
บิ๊กซี่สี่แสนบิ๊กซี่สี่แสน
บิ๊กซี่สี่แสนยังไงสี่แสนแล้ว
อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะเวลาประ
เท่าละครับ
เวลาประ
เวลาอะไร
พี่เปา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 
โอเค
พี่เปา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 
สี่แสน
พี่เปาอยู่ไหนพี่เปา
พี่เปายอมได้เหรอครับพี่
สี่แสนตอน
พี่เปาไปไหนอ่ะพี่เปาไปไหนอ่ะ
พี่เปากำลังมาพี่เปาออกมาพี่
สี่แสน
พี่พี่
มีใครจะเพิ่มไหมครับ
ขายได้มันขายได้มันขายได้
สี่แสนมีใครเพิ่มไหมครับ
ขายได้พี่ไม่ได้พี่พี่พี่
สี่แสน
ไหว
แค่นี้จริงๆนี่
จะบอก
หน้าเขาไอสัตว์ตังค์ไม่มี
ถ้าไม่มีแล้ว
มันสา
นับเลยนะ
แป๊บนึงครับมันมันมันสามารถขายได้ไหมครับ
ห้าแสนโอเค
ขายได้ครับขายได้ครับซื้อขายได้ครับ
ดี
โอ้ต่างคนต่างเป็นซีอีโอซะด้วยงานนี้
ปืนมันโกง
ยังไงครับห้าแสนอยู่ที่เสียโอกิ
พี่ตามมานี่ก่อนพี่
ครับ
พี่ฟังผมนะ
เพิ่งนับ
พี่
โทษนะครับ
แสนแล้วนะก๋วยเตี๋ยวถ้วยห้าสิบ
ไออันอันนี้สมมติว่าถ้าถ้าโดนถ้าโดนใบเนี่ยครับ สามารถแบบเอาไปขายต่อได้ไหมครับ
มัน trade ได้ครับ มัน trade ได้
ทุกกรณีถูกไหมครับ
เทรดได้ถูกครับยกเว้นกรณียืมครับ trade ได้กรณีซื้อขายครับผม
อ๋อค่ะ
ถ้าโดนใบจะจะ trade ออกมาอะไรเงี้ยก็ก็เป็นไปได้ครับ
ผม
ขายต่อได้ขายต่อได้
โอเคครับ
เป็นเป็นเป็น โอ ซี เนาะ
มันก่อเช่าได้ใช่ไหมครับ
มีโหค่า trade ใน ซีค่อนข้างแพงนะครับ อาจจะเป็นแบบสิบยี่สิบ M อะไรประมาณนี้เลยนะ ซึ่งมันไม่คุ้มกับ story ที่พวกท่านตีกันแค่แบบห้า five ห้า M อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วถ้าเช่าไปเล่นได้ไหมครับ
นั่นแหละครับกันสิบยี่สิบล้านนั่นแหละ
ผมผมว่าพี่ควรมีควรมีควรควรมีควรมีควรมี
ค่า trade แพงครับ
หาคนละครึ่งก็ได้
ค่า trade
คนละครึ่งกับผมก็ได้พี่
กับ story ห้า five ห้า M แน่นอนพูดอย่างนี้กันก่อนละกัน
ช่วย คนละครึ่ง
ถ้าสมมติว่าค่า trade ยี่สิบล้านเนี่ยพวกท่านจะเช่าจริงๆหรอ
เอามาก็
มาโอเค
ตอนนี้อยู่ที่ห้าแสน
ไม่ไหวแล้วห้าแสน
ออกห้าสิบห้าสิบกับพี่เปาเป็นเท่าไหร่
ที่เสียโอ กิครับ นับครั้งที่หนึ่ง
กูอยากได้สักอันไง
ห้าแสนบาทครับผมจากเสียโอกินับครั้งที่สอง
ห้าแสนห้าครับ
ห้าแสนห้า
โอ้สวยพี่
ยังไงยังไงห้าแสนห้าโอ้โห
คนมีตังค์เนาะไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นไง
เขาคุยกันครับงานนี้ห้าแสนห้า
มีใครมากกว่าไหมฮะ
วันนี้ต้องขออนุญาตสู้พี่เปานะครับ เพราะว่า
โดนบัฟ
มีครู
หกแสนครับหกแสนหกแสน
พี่เปาว่าไงครับพี่เปา
ไปว่า
หกห้าหกห้าพี่หกห้า
หรือมีใครท่านไหนอีก
อันนี้ดี
ยังไงหกแสนครับ
ที่หกแสนเราขออนุญาตนับเลย
พวกกัน
อ่ะเขาไม่เขาจะทำแก๊งเขาจะทำแก๊ง
บอกให้ทำแก๊งกันเหรอ
ผู้ใหญ่เขาคุยกันนะฮะเลทนี้หกแสน
นักเช็คเจ็ดแสนครับ
โอ้โห
ใครมานะใครใครมา
เจ็ดแสนนับไปเลยว่าวนับไปเลยนับไปเลย
เจ็ดแสนนับครั้งที่หนึ่ง
ถามดิถามดิถามเลยถามดิ
เชงนับครั้งที่สอง
เจ็ดแสนห้าครับ
เจ็ดแสนห้าครับ
ไอ้เปียกมึงมีเงินหรอมึงไปพูดเหมือนนั้นน่ะไอ้เหี้ย
ว่ายังไงแปดแสนได้ไหมน็อตเชงขอแปดแสนได้ไหม แสนห้าตอนนี้อยู่ที่เสียโอกินับ
เจ็ดแสนเจ็ดแสน
ว่าไม่ต้องพี่แล้ว
นี่เพิ่มเอ็ม
เจ็ดแสนห้า
พี่พี่พี่เพิ่มหมื่นเดียวหมื่นเดียวเพิ่มหมื่นเดียว
สอง มือกากินังครับยังไงฮะมามือ
ยังไงต้องต้องได้พี่ต้องได้สักชิ้นต้องได้สักชิ้นต้องได้สักชิ้น
เจ็ดแสนหก
มึงไม่เอาครับ
เจ็ดแสนหกครับจากพี่เปาครับ อ้าวเจ็ดแสนหกหมื่นบาทครับเงินชีวิตจริงฮะนับครั้งที่หนึ่ง เจ็ดแสนหกนับครั้งที่สอง
มันขายต่อได้พี่
แปดแสนครับ
แปดแสนครับบวกอีกสี่หมื่นครับ
มาแล้วครับผม
แปดแสนบาทครับผมนับครั้งที่หนึ่งครับ
หมื่นนะพี่เขาบิดทีละ
แปดแสนบาทนับครั้งที่ สองครับ
แปดแสนห้าครับ
แปดแสนห้าครับโอ้ยห้าหมื่นโอ้โห เอา
เปียก
ใครจะกินใครครับวันนี้ครับ
เปียกไม่เอาหรอเปียก
แปดแสนห้าหมื่นบาทอีกสองแสนห้า
น้องเชงว่าไงครับน้องเชง
น้องเชนน้องเชนหน่อยน้องเชน
แตกถึงไหมหนึ่งล้านกระบอกนี้
เหมือน
เหมือนน้องเชงกำลังคิดอยู่ครับ
ว่าพี่คิมอะรวยเขาน่าจะเอา
ขายขายปืนเก่าได้ไหมครับอันนี้
คิดคิดอยู่ครับ
คิดอยู่กากินังบอกคิดอยู่ครับคุณวาว
เอาแล้วแบบนี้มีลุ้นมีลุ้น
งั้นระหว่างคิด
มันมันช่วยอะไรบ้างนะครับมันช่วยอะไรบ้างครับ
แล้วครับปืนเก่าอ่ะขายได้ไหม
ขายใครเอาขายไม่ได้ครับพี่เราเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อ่ามียิงให้ดูก่อนได้ไหมครับมันเป็นยังไงครับก๊อก
ยิงเหมือน เอ็ม เค ทู เลยครับพี่
ตอนนี้เป็นมันมีมันมี damage สิบห้าแล้วก็ติดพิษเหมือน Switchblade เลยครับผมแล้วก็ใบห้าวิยิงแล้วก็
อ๋อติด damage
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยิงไกลมากกว่าบวกห้าพัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับควักปืนแล้ววิ่งจะวิ่งไวขึ้น
ก็
ใบด้วยใบ
แต่ก๊อกนี่คือไม่ใช่ก๊อกรัวนะ
โอ้ไม่มันมันซื้อขายได้ไงเพื่อนกูก็อยากกูอยากได้
เข้ายิงเข้า เอ็ม เค ทู
พี่ต้าแล้วอย่างนี้มันยิงแล้วล้มล้มด้วยไหมครับหน้าแดงได้ไหมครับหรือหรือว่าเข้าใน damage พี่ต้า
ล้มนี่ครับปืนยิงล้มอยู่แล้วครับ นี่มันก็บอก
ช่วยได้อยู่แสนสองแสนพี่
ลืมแล้วครับแปดแสนห้าไหมเมื่อกี้
แปดแสนห้าครับ
แปดแสนห้าพี่เปา
ชวนคุยจะ
กูกูกูไอ้เหี้ยกูกูอยากได้ว่ะไอ้เหี้ยแต่กูไม่กล้าว่ะ
พี่เปาแปดแสนห้าครับเดี๋ยวเชิญนับเลยครับ
โอเคครับแปดแสนห้าหมื่นบาทนับครั้งที่หนึ่ง
ไอ้วิ่งวิ่งเร็วขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง นี่มันเร็วขนาดไหนครับ
จริงครับจริง
เท่าตัวครับเท่าตัวเลยนะ
มันมันมันมีอัน
ซูเปอร์แมนครับ
มันมีอันเดียวที่ขายได้ใช่ปะ
มาแปดแสนห้าครับผม
แปดแสนห้านับครั้งที่
พี่เปา
สอง
อยู่ครับ
พี่ไม่พูดอ่ะพี่จะได้ถือปืนในวงไฟ
แปดแสนห้า นับครั้งที่
เก็บไว้ก็ได้พี่
สามครับ
เก้าแสนครับ
เก้าแสนครับผมยังไงแสนเดียวไหม จะแตะไหมหนึ่งล้าน
โอ้ย
เก้าแสน
แต่หนึ่งล้านหน่อยไหมครับพี่เปาแต่ไหม
เสียโอกินับครั้งที่
ไอ้ที่ขายเวป้าใช่พี่เปาหน่อย
รวยบวกรวยอ่ะ
เก้าแสนบาทครับจากเสียโอกินับครั้งที่ สอง
อะไรพี่เดี๋ยวผมช่วยสิบห้าบาทเอา
เก้าแสนบาท จากเสียโอกินับครั้งที่ สามครับ
เก้าแสนสามครับ
เก้าแสนสามครับนี่ อีกเจ็ดหมื่นเท่านั้นจะได้เห็นไหมวันนี้ไปดูครับ
มันก็ว่าครับ
เก้าแสนสามหมื่นบาทจากพี่เปา I have ซี พี ยู
ไม่ผมสามารถเล่นได้ไง
หนึ่ง
พี่ต้าครับไอเปียกน้ำเชนถามว่ามีแบบผ่อนไหมครับ
ผมสามารถเล่นปืนได้
อาจอาจจะอาจจะ
ถ้าแกเล่นปืนไม่เก่งอ่ะผมเล่นปืนได้ไง
อะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้
ขาย
อันนั้นไม่น่าผ่อนนะพี่อันนั้นน่าจะเตรียมใจครับ
มันต้องต้องมีต้องมีพอสมควร
โดนด่า
ไม่ได้ครับยังไม่มียังไม่มีผ่อนว่ะ
ครับผมเก้าแสนสามหมื่นบาทครับจาก
คนละครึ่งกับพี่เปาพ่อมึงอะกว่าจะไม่
ครั้งที่สองครับ เก้าแสนสามหมื่นบาท
หมึกพุดดิ้งพุดดิ้ง
พี่มันเก็บไว้ได้นะมันเก็บไว้ได้
นับครั้งที่
บอกว่าอยากได้อยู่นะ
ว่าไงครับดิ้ง
ถ้าพี่เปาแบบยิงไม่ได้ปั๊บยิง
เก้าแสนห้าครับ
ได้ได้
เก้าแสนห้าหมื่นบาท จากพี่โอกี
มันเยอะเกินไปไหม
ครั้งที่หนึ่งครับ
แต่เห็นพี่เปาเล่นปืนจังเลย
พี่เปาคมนะช่วงนี้
ห้าหมื่นบาทนับครั้งที่สองครับ เก้าแสนห้า
เกรงใจหน่อยตะ
ครั้งที่
เพิ่มเพิ่มนิดเดียวพอเพิ่มนิดเดียวพอ
ได้นะ
ห้าพัน
อยู่พี่
ยังไง
เพิ่มพันหนึ่งได้ไหมพี่เปาเพิ่มพันหนึ่ง
มันขาดมัน
ได้เหรอวะ
มันมีชิ้นแรกในประเทศอ่ะคนเดียว
ที่อะไรนะ
พี่เปาไม่เล่นปืนเหรอครับ
เก้าแสนห้า
เก้าแสนห้าเก้าแสนห้า
ตอนนี้เก้าแสนห้า
แล้วครับ
เก้าแสนเจ็ดครับ
พี่เปาหน้าเจ็ดเลยเหรอ
จะถึงไหมครับคุณวาวจะถึงไหมครับถึงไหมครับ
จะได้ดูพี่เปาเล่นปืนหรือเสียโอกิถือปืนเองวันนี้เดี๋ยวไปดูครับเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทอยู่ที่พี่เปา I have ซี พี ยู นับครั้งที่หนึ่ง เก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนับครั้งที่สองครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนับครั้งที่สามครับ
หนึ่งล้านครับ
เอาแล้ว ไปแล้ว
ถึง
หนึ่งล้าน
โอ้โห
แต่แล้วครับหนึ่งล้านบาทครับผมอยู่ที่พี่โอกิครับสำหรับกล็อกจะบอกนี้ฮะ
ไปจำนำบ้าน
นับครั้งที่ หนึ่งครับ
ผมว่า SMD ต้องมีนะพี่เบา
หนึ่งล้านบาทครับนับครั้งที่สอง
ตอนเพื่อนไม่เอาหรอตอนเพื่อน
หนึ่งล้านบาทนับครั้งที่
ของต้องมี
สามครับ
ช่วยส่งเงิน
เฮ้ยพี่เปามาขนาดนี้แล้ว
ยังไงครับ
พี่ของต้องมีเอ็มดีเป็นใหญ่ก็วันนี้แหละพี่
เออ
พี่เชื่อผม
หนึ่งล้านบาทนับครั้งที่ สามครับ
เอ็มดีจะเป็นใหญ่พี่
ล้าน
ล้านห้าหมื่นบาท ไงเดี๋ยวรบกวนนะใครที่อ่าเป็นแรงใจแรงเชียร์นะครับผมรบกวนเฮลกันได้เลย
ไม่มันมันโกงมันขายได้
เขาบิดกันนะฮะเพิ่มอรรถรสในการ
พี่โอเกียเขาเงินนอกเขาหนาเว้ย
ขยับเท้านะมีมีมีอะไรเพิ่มเติมครับคุณหมึกเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
ขวดเป็นล้านไม่ง่ายหรอก
หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนับครั้งที่สองครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนับครั้งที่ สามครับจากพี่เป่า ยังไงครับเสียโอกิว่ายังไงจังหวะนี้หนึ่งล้อขอแพ้หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนับครั้งที่ สาม
ไอ้โจก
ครับ
กูดู
ล้านหนึ่งแสนครับ
เอ็มดีเป็นใหญ่แล้วโอ้โห
หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับผม
โอ้ย
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
ไม่ไม่ไม่โหไม่เฮลเลย
พี่พี่มาไกลแล้วอ่ะพี่แบบ
ไม่มีเลยนะ
ขายได้แต่ใครซื้อ ผมก็ไม่รู้ว่าใครซื้อไง
เรื่องว่าพี่คิดดูดิ SMD จะ on top
คือเขาคนเขามีเงินนอกอ่ะเขาดูเขาเขาไม่ได้อะไรขนาดนั้นอ่ะ
ล้านหนึ่งแสนบาท
ผมว่าทำได้พี่พี่ทำได้พี่เปา
แต่แซกกูรู้มึงจะช่วยใช่ป่ะ
รบกวนแรงใจ
ไอ้จอร์ดเพื่อนมึงไม่ช่วยพี่เปาเลยเหรอ
แบบศึกนี้ศึกนี้
มันในบัญชีเหลืออยู่สองแสนกว่าบาท
เออ
พี่เปามันมีคนสองพันพี่สิบเพิ่มสองพันได้ไหม
ผมว่า
โอ้ยเสียงพี่งอมๆนะเนี่ย
เขากำลังใช้ความคิดพี่กำลังใช้ความคิด
มันเด็กกันไปก็ไม่ต้องกันได้พี่
ให้ให้ให้เวลากระบวนการในการพิจารณาได้ฮะเพราะว่า ซี อี โอทั้งคู่ครับจุดนี้วัดกันด้วยครับ
ไอ้ตอนเหลืออีก
คนหนึ่งก็จะ
ผมว่า
เป็นมือปืนของ SMD ครับอีกคนหนึ่ง
ได้เกิดได้เชิด
เองครับ
สิบไว้ถูก
ยังไงตอนนี้
จุก
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
เกิด ได้เกิดกับวันนี้เลย
อยู่ที่เสียโอกิ
ตอนตอนจะเป็นโนหนึ่ง SMD นะ
เออมึงเป็นโนหนึ่งเลยด้วยเพื่อน
พี่เปาต้องได้จับปืนนะผมว่า
เออ
นับครั้งที่
บารมีบารมีได้ครับเอาแล้วพี่
บอกเลยแต่วันนี้มันกดมึงอะมึงมึงเอาปืนเนี่ยเอาปืนกระบอกเนี่ยไปกดมันคืนเว้ยไอ้นี่มันชอบกดมึงอะมึงกระทืบแม่งให้ยับ
ผมกล้าพูดนะพี่เปาถือปืนไอ้หมึกกลัว
เออ
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
เกรงใจเขา
ครั้งที่สี่ครับ
บวกหมื่นครับ
ที่เสียดายจัดเลยนะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับมากระเป๋า
หนึ่งล้านเท่าไหร่พี่หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับจากพี่เปาครับผมไอแฮ
ช่วยพี่เปาแสนหนึ่งแต่กูขอถือได้ปะวะ
แล้วหมึกแล้วหมึกว่าไงครับหมึก
หนึ่งหมื่น
เดี๋ยวหมึกรอดูครับว่าพี่เปาจะถือเดี๋ยวหมึกรอดูครับ
มึงบอกว่าล้านหนึ่งดิ
หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน
อันนี้ใส่กระสุนได้กี่นัดนะครับ
โอ้ย
สองร้อยห้าสิบได้ไหมเต็มแน่น
เต็มเต็มสองครับสองห้าสองห้า
ๆสองห้า
แต่ได้สองห้าเหมือนกันครับสองห้าเหมือนกัน
แต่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 ยิงไกลกว่า เอ็ม เค ทู เอ็ม เค ทู พับใช่ไหมครับ
ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่ง
โอ้โหสัก
ครึ่งหนึ่งไม่ถึงเท่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ใช้กระสุนเดียวกันเลยเหรอครับ
กระสุนเดียวกันครับกระสุนเดียวกันไม่ได้พิเศษแต่อย่างใด
โคตรโกง
แล้วแล้วเชงไม่เอาเหรอแล้วเชงอ่ะ
เอาเอา
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับที่ที่เปานะครับผม
เอาละครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนับครั้งที่หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนับครั้งที่สอง
มันเปลี่ยนกระสุนไวไหมครับ
บอกเลยว่าโลกนี่เปลี่ยนกระสุนไวไหม
ปกติครับเป็นปกติครับปกติเลย
บอกเลยว่าโลกจะต้องสั่นสะเทือนนะครับผมไปทั้งปัตตภี
อยู่ครับอยู่ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนับครั้งที่สอง
อะไรนะเมื่อกี้
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนับครั้งที่สามครับ
คนลุกว่า
หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเริ่ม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 สางเริ่มสางหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นจากพี่โอกินับหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ไหวก็ไปต่อ
สามหมื่นนับสอง
จริงนะ
หนึ่งล้านมีแล้วนะสุดท้ายแล้วนะเอาแล้วครับ
เอาเลยพี่
หนึ่งล้านหนึ่งแสน
ผมเชียร์
สามหมื่นนับครั้งนี้
บวกไปหมื่นครับบวกไปหมื่นครับ
อุ้ย
ผมช่วยแสน
ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เป่าครับ
เฮ้ย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนับหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนับสองหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นนับครั้งที่สามครับ
พี่พี่ยกไม่เอาพี่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับผมตัดศูนย์ออกไปนี่
เยอะแล้วนะพี่
หนึ่งห้าศูนย์เลยนะตอนนี้
ให้พี่ยกเหรอ
นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทพี่โอกินับหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนับครั้งที่สอง
ล้านสองครับจบ
โอ้โห ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ผมกำลังจะพูดเลยว่าในอดีตมันมีแก๊งหนึ่งมันเคยประมูลไว้ล้านสอง
กู
ตอนนี้มาแล้วนะมาแล้ว
เอาแล้ว เมื่อกี้มีใครมีกระดิ่ง Shopee นะฮะฝากกดด้วยนะเมื่อกี้ผมชอบมาก
เอ็มดีนั่นแหละครับ Startown
หนึ่งล้านสองแสนนับครั้งที่หนึ่ง
เตรียมตัวเลย
หนึ่งล้านสองแสนนับครั้งที่สอง หนึ่งล้านสองแสนนับครั้งที่
สามครับบิซี่ล้านสาม
บิซี่ล้านสาม
เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ
ขออนุญาตครับอันนี้แก๊งหรือครอบครัวครับผมขออนุญาตครับ
ครับ
ครอบครัวครับผม เอาจัด
โอ้โหเหี้ย
มามืดมามืด
โอ้โห
เฮ้ยแก๊งอะไร
โยคีพลีพลียมครับตอนนี้ฮะ หนึ่งล้านสามแสนบิซซี่ครับนับหนึ่ง
เข้ากากีดังไปพี่กากีดัง
เออพอพอ
หนึ่งล้านสามแสนนับสอง หนึ่งล้านสามแสน
ไหนวะน่ะ
นับสามครับ
เชื่อผมมัน
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นครับ
เยอะครับเป็นล้านเลย
สามแสนห้าหมื่น ชื่อนี้เสียไม่ได้จริงๆนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนับหนึ่งหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนับกันที่สอง
พูดเพลง
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนับสามครับ
เฮียแกชอบเล่นปืน
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนับครั้งที่
พอเลยพี่ไหม
สี่ครับ
บิซี่ว่าไงครับครอบครัวบิซี่
ยังไงครับบิซี่ระดับสุลต่านแบบนี้
ช่วงนี้ครอบครอบครัวการแข่งขันมันสูงนะฮะเมื่อกี้ครอบครัวหนึ่งก็ได้มีดไปแล้วนะ ยังไง
ถอยได้ไหม หนึ่งล้านสามแสนอะไรนะครับพี่
ห้าหมื่น
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายของพี่โอกิสำหรับปืนเจ้ากล็อกกระบอกนี้ที่เทรดได้ด้วย
พี่เปาว่าไงครับ
ได้หรือไม่
ไอจุกจะพูดอะไรจุกก็พูดไอจุก
หนึ่งล้านสามแสน
พูดอะไรอ่ะ
นับครั้งที่
พอแล้วพี่พอแล้วเยอะไป
ยังไงยังไงบิซี่
พี่
พี่เปา
พี่ซี่พี่เปาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท
โคตรแพงอ่ะ
ลองนึกภาพ
ครั้งสุดท้ายครั้งที่
เปายิงล้มตอนซ้
ตอนแรกกูเปิดไปกูนึกว่าหมื่นสองหมื่นไอ้เหี้ยแม่งล่อไปไม่เปิดแสน
แก๊งแก๊งอะไรนะครับเมื่อกี้ที่อ๋อครอบครัว
อยู่ที่
ที่สี่นะตอนนี้
อันนี้ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเท่าไหร่แล้วเปล่า
สามแสนห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นครับที่คุณโอกินะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็นับครั้งสุดท้ายนะครับ
ก็เกินนี้เกินนี้ก็ต้องยอมแล้วแหละครับ เพราะว่าอย่างน้อยผมก็เป็นลูกค้า I have ซี พี ยู อะครับผม
โอ้ย พี่เปายอมไม่ได้นะพี่
ทำไมครับ
พี่
เอาใจเอาใจพี่เปาไปเลย
เหี่ยวกี่ให้ให้ให้ใจพี่มาขนาดนี้
เชิญครับมาก็บอกครับตามสุดท้ายแล้วนะครับถ้าพี่เปาไม่เอาแล้วบิดซี่ไม่เอาแล้วทำให้เลยพลาดมาก็บอกเชิญครับ
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท ตกเป็นของพี่โอกิทันทีนับคำสุดท้ายครั้งที่ ที่
ห้า
ห้าครับปิดเกม
โคตรแพงโคตรแพง
ยินดีด้วยครับพี่ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจับเลยอ่ะ
หมื่นบาทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังว่าดีนะพี่ดีนะไว้
ดีด้วยครับดีด้วยครับเฮียเฮียแก๊งเฮียแก๊งแก๊งเฮียกี่บ้างไหมครับแก๊งเฮียกี่บ้างไหมครับ
ขนาดนี้ซะแล้ว
ขอบคุณครับ
ไปต่อกันที่รถกันเลยดีกว่าครับขอแสดงความยินดีกับโอเคด้วยนะครับหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผมยินดีด้วย
ใครสนใจไปปิดผ้ากับพี่อันก็เชิญเลย
ไม่เอาอ่ะ
ผมอยากรู้จักคนที่พี่มี
สามแสน
ลูกค้าแฮปก็เรียบร้อยดิ
แต่มันโกงจริงพี่มันโกงแล้วมันขายได้ด้วย มันขายได้ด้วย
สุดยอดครับ
พี่คนที่ประมูลมาเมื่อกี้ครอบครัวอะไรพี่รู้จักปะ
ครอบครัวอะไร
ถึงขั้น
เคยได้ยินเคยได้ยินครับ
เขา
อยู่ดีขึ้นมาล้านสามโห
ทุกคนมีเงินหมดเว้ยมึงอย่ามองคนภายนอก ทุกคนมีเงินหมดคนข้างนอกอะ
จริงนะ
ดูที่เขาจะเอากับมันไหม
ยังไง
แต่พี่โอกิอะ
อยู่ดีแม่งพูดล้านสาม
แต่พี่แต่พี่โอกิอะเขาพูดขนาดนั้นผมรู้เลยมันมันมันจะแพงเกินไปพี่
อืม
ไปไปก็เท่านั้น
ที่กูจะไปไม่ได้
ดาวอยู่แล้ว
อ่ะนี่ว่อนเลย
กูบิดไปสามแสนไปไง
โอ้
รออะไรอ่ะ
จะขายองค์ไหนจะเช่าองค์ไหน
ไปพี่ไปเอารถดีกว่าพี่เอารถดีกว่า
อ่ะโอเคครับ ก็ว่าจบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับการประมูลนะครับผมเรื่องของอาวุธนั่นเองฮะแต่ว่า
โอ้ยที่เขามีเป็นพันกว่าล้านไอ้เหี้ยโอซี
เราก็ยังมีการประมูลเป็น
มันไม่เหมือน
ของปืน
กูไม่ได้ว่านะเหมือนเสกเงินเขาอะเอาพูดผมพูดถึงไหมล่ะ
เป็นทางของคาร์ชั่นนะครับผมแล้วก็มี
ไอ้เหี้ยเขามีเป็นระดับ
นะฮะ
พันอะพันล้านอะ
หลังจบตรงนี้ไป
พี่เปากับอันเนี้ยไอ้เอ็มสองเอ็มเขาไม่อันนั้นอยู่แล้วไง
ก็คือการประมูลตัวสภานั่นเองครับผมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้มานั่งคิดเหมือนเรานะ
พลาดครับใครที่มีก้อนเงินเหลืออยู่นะฮะสามารถสุ่มได้เลยครับจากสภาขวามือ
คนรวยเนาะไอ้เหี้ยคุยยาก
จะยืน ขวาเลยนะครับผมนะจะมีค่าตัวเท่าไหร่อยู่ที่การประมูลสิทธิ์ใครมีเงินเยอะกว่าได้เลือกก่อนทันทีนะครับผมและบอกเลยว่า
เสกเงินเขาครับคนดูคนดูเขารวยจริงๆเว้ยเดี๋ยวพี่เปาก็สุลต่าน
เพราะฉะนั้นแล้ว
ร้านไอ้แฮป
ห่วงใหญ่
พี่โอกิก็สุลต่านขายพระ
บอกเลยคุ้มแน่นอนครับ
เที่ยง มันไม่ใช่เหมือนเราไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว detail รถก่อนนะครับผมนะว่ามีรถอะไรบ้างนะครับผมทั้งหมดด้วยกันอยู่แปดคันครับเริ่มจากซ้ายมือสุดครับผมของพี่ต้าครับมีนามว่า
พี่โอกิครับพี่โอกิ
จี ที ครับผมปีสองพันห้าครับซ้ายมือสุดเลยครับสีฟ้า
เดินมาชูครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคได้
ยืมพี่โอกิดีกว่า
อ่าตรงที่พี่ต้าเลยนะตรงที่ผมยืนอยู่ครับคันนี้ครับ
รถติดแก๊งไหมครับรถรถรถติดแก๊งเหรอครับหรือว่าไงครับ
ติดแก๊งครับผมแก๊งละสองคันครับไม่เกินนะครับสำหรับ
ยืมพี่โอเคน่าเกลียดปะวะ